ผมแนะนำเลยวันนี้ผมมีรถ น่าใช้ครับกับรถ City Car ครับแบรนด์ Honda City หนึ่งจุดห้า เอช วี ปี สิบแปด สีบรอนซ์เงินครับ สวยๆเลยสีนี้รักษาง่ายนะครับ ไม่เปื้อนฝนไม่เปื้อนฝุ่นครับ ทะเบียนพวกนี้ถ้าพูดกันตรงๆไปจองด้านนอกก็มีหลักพันหลักหมื่นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมาขายรถ คุณได้ทะเบียนคุณได้รถ เพราะฉะนั้นขออนุญาตพูดเรื่องรถกันแล้วกัน นะครับ คันนี้คือ หนึ่งจุดห้า เอช วี ครับ รองท็อปเลยปี สิบแปด สวัสดีครับ กลับมาพบกับพิกอีกเช่นเคยครับ Perfect Car รถมือสองกรุงเทพใครอยากได้รถสวยๆ ดีๆ แน่นอนคุณเข้ามาถูกที่แล้ว ยังไงถ้ายังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยกดกระดิ่ง เพื่อขึ้นเป็นคลิปแรกแจ้งเตือนด้วยนะครับ เอ้าขออนุญาตเข้าเรื่องหน่อยของเราตอนนี้ครับ ใช้เงินออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนมูลค่า สองหมื่น บาท ผมแนะนำเลยวันนี้ผมมีรถ น่าใช้ครับกับรถ City Car ครับแบรนด์ Honda นะเป็นรถรุ่นย่อย City หนึ่งจุดห้า เอช วี ปี สิบแปด สีบรอนซ์เงินครับ สวยๆเลยสีนี้รักษาง่ายนะครับ ไม่เปื้อนฝนไม่เปื้อนฝุ่นครับ ดูไม่ออกนะ ผมบอกเลยว่าน่าใช้จริงๆ แล้วรถคันนี้ได้เลขทะเบียนหมวดหลักสิบมาเลย สองกไก่พพันสี่หกนะครับ ใครเป็นสาวกรอสซี่จัดไปนะ สี่หกรอสซี่นะครับ ผมบอกเลยว่าน่าใช้ ทะเบียนพวกนี้ถ้าพูดกันตรงๆ ไปจองด้านนอกก็มีหลักพันหลักหมื่นนะครับ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมาขายรถ คุณได้ทะเบียนคุณได้รถ เพราะฉะนั้นขออนุญาตพูดเรื่องรถกันแล้วกัน นะครับ คันนี้คือ หนึ่งจุดห้า เอช วี ครับ รองท็อปเลยปี สิบแปด ใครที่ชอบ City จัดไปครับ หนึ่งพันห้าร้อย เอ็น เอ ไฟหน้า แบบนี้นะ คีบฉลามมี daylight ครับ ไฟตัดหมอกครบ เซ็นเซอร์ด้านหน้า สอง จุด กระจังหน้าโครเมียมชิ้นใหญ่ครับ หรือว่าถ้าใครไม่ชอบเอาไป wrap สีเป็นสีดำก็ได้นะ สีดำด้านก็สวยนะครับ มาด้านข้างกันบ้าง เป็นล้อแม็กอลอย two-tone ครับ ลายเดิมโรงงานเลยแบบนี้ นะครับผม นี่ สวยๆนะครับ ยางเป็น หนึ่งแปดห้า ห้าห้า ขอบสิบหก ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ดอกดอกยางก็ค่อนข้างไปพอสมควร ถ้าไม่พอใจก็ลองเสนอมา อย่าทำเรื่องขอเปลี่ยนให้นะครับ กระจกมองข้างครับ สีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวด้านข้าง โอเค สวยงามนะดีไซน์แบบนี้ มือเปิดประตูเป็นสีโครเมียมครับ พร้อมกับ Immobilizer นะ เป็นกุญแจรีโมทอัจฉริยะนั่นเองนะครับ เปิดประตูไม่ใช่อะไรครับ จะให้ดูแผ่นเพจครับ Honda Automobile Thailand ครับ แผ่นเพจเดิมๆโรงงานอยู่ตำแหน่งแบบนี้เลยสีเขียว ไหนๆก็ไหนๆละ ผมให้ดูซอกประตูไปด้วยเลยแล้วกัน นะครับ ซอกประตูเดิมสนิทนะครับ ให้ดูกันแบบนี้เลย เพราะว่าบางท่านอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางเข้ามาดูรถ ดูผ่านวิดีโอก็ได้นะครับ ถ้าสนใจคันนี้ก็โทรมาเบอร์โทรด้านล่างนะครับ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม อยากได้รายละเอียดเรื่องไฟแนนซ์นะครับ สอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ถ้าขอจากน้องพิกได้ก็ดีนะ ผมชื่อน้องพิกนะครับคุณผู้ชม มาดูด้านท้ายกันบ้างครับ ด้านท้ายมีอะไร โลโก้ City สัญลักษณ์ Honda ระบบเครื่องยนต์ iVTEC เซนเซอร์ สอง จุด โหดีไซน์ด้านหลังสวยมากครับ กันชนด้านท้าย นะตรง diffuser มาเป็นรังผึ้งนะครับ มีไฟ เป็นทับทิมนะครับ ซ้ายขวาเลยเพิ่มมิติให้ดู ตัวรถกว้างขึ้นนะครับ หรือว่ามองถัดไปขึ้นด้านบน มีเสาอากาศนะครับ เป็นครีบฉลามเดิมๆของโรงงานเขาเลยนะ โอ้ สวยดีไซน์สปอร์ตมาก ประตูท้ายเปิดได้ นะครับ สวยงามนะที่เก็บของกว้างขวางครับ น็อตฝากระโปรงท้าย โอเคใช้ได้นะ ค่อนข้างดูดีนะครับคันนี้ พี่ๆน้องๆคนไหนหารถซิตี้อยู่ ลองสอบถามเข้ามาดูนะครับ คันนี้ไมล์ไม่มากไม่น้อยนะ ไมล์ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน โล โอเคเลยนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลัง สีบรอนซ์เงินเนี่ยผมพูดน้อยนะ เพราะว่า มันสวยด้วยตัวมันเองครับ คุณผู้ชมทุกท่านอาจจะเห็นความสวยงามผ่านกล้องได้แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเดินทางมา ย้ำอีกนิดนึง Perfect Car ครับ รถมือสองกรุงเทพอยู่ที่ซอยราซาน แปดสิบเจ็ด กรุงเทพมหานคร ไปหลบร้อนกันหน่อย คุณผู้ชมไปดูภายในกันดีกว่าครับ มาครับมาถึงภายในกันแล้วพวงมาลัย เดิมๆโรงงานเลยนะครับ แบบนี้เลยมี multifunction ครับ ซ้ายขวา ด้านขวาเป็น Cruise Control เยื้องลงมาด้านซ้ายนี่มีรับสายโทรเข้าโทรออกนะครับ แล้วก็ดีไซน์ของพวงมาลัยเนี่ยดีไซน์มาได้ดีมากเลยนะ เป็นสามก้านนะครับ มีบุเป็นแบบตะแกรงรูมาด้วยเพิ่มความสปอร์ตให้กับ ตัวพวงมาลัยได้อย่างดีนะครับ เอ้าเดี๋ยวแวะขึ้นไปดูด้านบนนิดนึงครับ หน้าจอแสดงผล คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน โล ย้ำอย่างนี้นะครับว่ารถคันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถตรวจสอบได้นะสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่สงสัยนะครับ สามารถโทรมาขอนะครับ เป็นเลขตัวถังเลขเครื่องได้นะครับ บอกเลยว่าของ Perfect Car ไม่มีปิดกั้นนะ ประวัติรถสามารถเช็คได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะอ้าวถัดมาที่เครื่องเสียง Entertainment กันบ้าง สำหรับรถ City ครับ เป็นหน้าจอเดิมๆแบบนี้เลยนะ เล่นได้ทุกอย่างนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ Apple CarPlay Android Auto เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี เสียบได้หมดเลยนะครับ ใช้งานง่ายนะ ทุกอย่างเป็นระบบสัมผัสหมดนะครับ ก็ลองเล่นกันดูนะ แล้วก็วิทยุให้มาเยอะนะ มีทั้งเสียงกลางและเสียง แหลมด้วยนะครับสำหรับวิทยุตัวนี้นะกับลำโพงให้มาถึง แปด ตัวเลยนะครับสำหรับรถ City คันเล็กๆแบบนี้นะครับ ระบบ ปรับอากาศกันบ้างครับ อันนี้ เป็นหน้าจอสัมผัสแล้วนะสำหรับ Honda City หนึ่งจุดห้า เอช วี ครับ เป็นหน้าจอสัมผัสแบบนี้เลย มีจอ แอล ซี ดี แสดงผลครับ ปรับมงปรับโหมดเลือกได้ตามความต้องการนะครับผม แต่ยังไม่สามารถแยกเป็นดูโออิสระได้นะครับ ตอนนั้นจะมีอยู่ใน เอช วี Plus เท่านั้น นะครับ แต่ถือว่าคันนี้ไม่เลว Interior ภายใน ความปลอดภัย ให้ แอร์แบ็กมานะครับ คู่หน้าเลย ถือว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับ ระบบ เอ บี เอส มีครบนะครับ คอนโซล ชุดเบาะ ชุดแผงประตู เป็นสีดำบุหนังทั้งหมดนะครับ ถือว่าเพิ่มความสปอร์ต เพิ่มความหรูหราของตัวรถได้เยอะมาก นะครับ รวมไปถึง ความสมบูรณ์ของตัวรถของคันนี้ผมให้นะ เกิน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้ถือว่าสดใหม่จริงๆ ใครที่หารถซิตี้อยู่ แนะนำอีกหนึ่งคันนะครับ กับคันนี้เลย รถปี สิบแปด นะครับ สีบรอนซ์เงิน ไมล์เพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับ ราคาสุดท้ายแล้ว สี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ค่างวดผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย เท่านั้นเองนะครับ ดูกันประมาณนี้ก็ถือว่าจุใจแล้ว เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องยนต์กันอีกนิดนึงครับ มาครับห้องเครื่องกันบ้าง City นี่ฝาโปรง น็อตเดิมๆครับ หัวน็อตสีสวยๆเลย ชิ้นแก้มครับ สวย เดิมสนิทครับ ซ้ายขวาหน้าหลังครับ ไม่ว่ามองมิติไหนใครก็รู้ครับ รถสวยดูง่าย รถแท้ รถเดิมดูดีนะครับ ชิ้นส่วนอะไรต่างๆครับ อยู่ใน mark สี คิว ซี ตำแหน่งเดิมครับ ไม่เคยเปลี่ยน ไม่เคยถอด ไม่เคยแกะ ไม่เคยขันเลย เพราะรถคันนี้ เป็นรถปีเพียง สิบแปด เท่านั้น ถ้าเทียบกันอายุรถก็ประมาณเท่าไหร่คุณบิ๊ก สี่ปีหน่อยๆนะครับ สี่ปีหย่อนๆเท่านั้น ใครหารถ อายุงานอายุปีรถน้อยครับ แนะนำเลยนะกับ Honda City หนึ่งจุดห้า เอช วี ปี สิบแปด สีบรอนซ์เงินครับ ทะเบียนสวยด้วย สี่หก นะครับ ราคาสุดท้ายนะ จอง เก้าเก้าเก้า หักส่วนลดแล้วราคาเหลือ สี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท หรือผ่อนเพียงประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ถ้าเพื่อนๆชอบเดินทางมาดูรถได้ที่ Perfect Car ซอยราซาน แปดสิบเจ็ด ครับ หรือว่าท่านอยู่ต่างจังหวัดมีบริการส่งเซ็นให้ทั่วประเทศ และย้ำนะ ถ้าไม่สะดวกเดินทางลงมารับรถมีบริการส่งรถให้อีกด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นการบริการที่ดีความมั่นใจของตัวรถ เรามีรีวิวกันให้ดูนักต่อนักแล้ว ใครอยากเป็นหนึ่งในส่วนร่วมของครอบครัว Perfect Car ฝากเขาด้วยอีกหนึ่งคันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ